อ่ารถหนึ่งกระปูนะครับเอาอย่างนี้ประกาศแล้วไปเที่ยวไหนนะครับ
สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแก อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชน นำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวบัดเขามาส้นงัวแล้วครับหลากหลายครับ หลังจากที่ฝนตก เมื่อคืน จืดเป็นจืด ต้องใส่รองเท้าบูทครับ เมียสาวว่า
แม่นครับผม
เปิดจักบาท
เท่าไหร่เรื่อง เท่าไหร่
สองหมื่นห้า อืมสูงร้อยสี่สิบบวก ยาวๆ โคกสั่งได้ดีครับ ต่อรองได้อีก มันจะใส่ละ
ไกลอยู่ครับทั้งใส่ตัวคุณละครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ว่าว่า
เก้าสี่ห้า เก้าแปดหกสี่ครับ
อ่ามันมันหมันนั่นแหละนะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้นั่นหนาแดงแดง แม่ท้องว่างคือแม่ท้องล่ะ
ท้องว่างครับ
เปิดจักบาท
เปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาท อืม ลูกร้อยสี่สิบบวก แดงแดง บดบด
ครับผม
ต่อรองไหนนั่นล่ะเนาะ
แม่นครับเราต้องละเอียดครับ
อ๋อสีแดงจัดจ้านเลยครับ ให้มักน้ำ
ได้กี่กับสามสี่แสน
เนอะ <laughs> มันจะใส่ลูกไส้
เขาจะอุบลครับ
เออฝากเบอร์โทรพี่น้อง
ศูนย์หกสองเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกสี่ครับ
ถ้ามันหมานะลูกนะ
ครับผม
เนี่ยครับให้มักน้ำ โอ้ยขายจักบาทครับนี่
ครับตัวละหมื่นห้าครับ
ตัวละหมื่นห้าโอ้เบิ่งงวดตัวละหมื่นห้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีอ่ะ
นี่ครับ
พอพอลุงว่ามาอยู่หุ่น แม่ท้องมันคือแม่ท้องว่าง
บอกว่า
เปิดจักบาทนี่
เปิดเศร้าหา
เศร้าหาสูงร้อยห้าสิบเป็นจังหวัด
เอาลงแล้วเนี่ยเคลื่อนกันออกครับเคลื่อนกันออกเด้อ ต่อท่าด้านหน้ากรมวิการนะครับเอารถลงแล้วเคลื่อนออกเลยครับ
สองหมื่น
เอารถแล้วต่อท่าเอาหัวเคลื่อนลงแล้วเอาเคลื่อนกันออกทุกขั้นเลยครับ
เงานี่โค้งสร้างง่าย ตัวนั้นแม่นบ่เอาทำตัวก้อนนั้นพอลุงนี่
ขายดอก
ขายแล้วยังตัวเดียวนี่บ่ ต่อรองได้อีก
ต่อรองอีก
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์เก้าสี่สี่แปดสามห้าห้าสี่สาม
เอาฝันฝันผ่านเด้อเอาหำเด้อ ถือเลือถือเลือไปแล้ว แม่สาวแม่สาวบ่
พอสาวครับได้ลูกแล้ว ลูกตัวหนึ่งตัวโต
ทั้งทั้งทั้งสองตัวนี่บ่
ครับผม
ท้องว่างทีเดียวเนี่ย
ก็เพิ่นว่าท้องแต่บ่ได้ตรวจคันมีผู้เสียท้องก็ติดตรวจให้อยู่
อืมตัวไหนทั้งสองบ่
ท้องถึงสองตัวนี่ล่ะ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่อ่าน
คู่นี้เปิดไอ้ สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพัน
ตัวละหมื่นสี่พันห้า
อืมอืม ตัวละหมื่นสี่พันห้าครับ แม่แยกลูกได้ลูกนึงนี่แหละครับลูกละโต
สายเนื้อไปอย่างเดียวเลยคันผู้อยากเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงไปตรวจเอา
อืมพูดจะ อืมเท่านั้นแล้ว
อ่าคันอยากได้เลี้ยงก็ไปตรวจ ผมมีไงเอา
คันแยกก็ขายหมื่นสี่พันห้า
ครับคันแยกมันก็สิเว้ากันไปราคาหนึ่งคันขายรวมก็เป็นราคาหนึ่ง
อืม
เว้ากันได้คือเก่า
เท่านั้นแล้ว
ครับผม
ว่าแต่แต่บรรยากาศที่
เดี๋ยวนี้มันสิขาดละหันฟังเสียง
เออฝากฝากเบอร์
ศูนย์แปดสี่หกเจ็ดห้าสี่ศูนย์สองห้า
อ่ะมันหมาด่าเด้อ
ครับผมครับผม
โอ้ยเจไปจอดไหนมองนี่เขาเจ้าก็ให้จอดแต่ผู้มาขายไหม อยู่ไกลบ่ นี่ลงไปหาห้องน้ำนี่ล่ะ
แม่ลูก ลูกผู้คือลูกแม่ลูกผู้วะอ่ะ
ถูกครับ
เปิดเจ้าบาทอ่ะมั้ง
สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันแม่ท้องว่างคือผสมแล้ว โอ้โคตรน้ำอานเด้
โอ้มาขายแล้วครับ
ขายแล้ว อืม ต้นแดงเนียนบ่
งานครับงาน
จักบาทนี่
ไอ้อันเจ็ดพันเก้าร้อยครับ
เจ็ดพันเก้าร้อย
ครับ
ซื้อ
แมน หมูมีหมื่น
ต่อ ต่อรองหน่อยคือเอา
ได้ครับ
ฝากเบอร์
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับ
อ้าวมันมาด่ะ
ครับผม
อืม แม่ลูกวะครับเพื่อมัน ผู้ละอัน อืม คงสั่งไง เสียวัดขายไว้แล้วบ่ ครบนี่เอาเท่าไหร่ล่ะนี่ แม่ลูกวะนี่ อืม นี่กับนี่บ่ ตัวนี้บ่แม่นบ่ ตัวนี้ท้องไอ้ตัวนี้แยกลูกบ่ ตัวนี้แม่สาว แม่ลูกเอาเท่าไหร่เสียวัด สองหมื่นแม่สาวเด้
แม่สาวหมื่นสาม
หมื่นสาม ลูกผู้ลูกแม่น่ะลูกผู้ ตัวนี้ดิ
ตัวนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้า ตัวนี้แม่นแม่นบ่
แม่น
เอาเท่าไหร่ล่ะ
แปดพันห้า
อันนี้ผสมไปนี่
จักเด้อ
อืมสูงร้อย สี่สิบห้าบวกขึ้นนั่น ต่อรองได้ทุกตัวฝากเบอร์โทรเสียวัด
เก้าสาม
ว่า
สามสามหกเจ็ดสองสองสี่
มันมาได้หล่ะนะ
ไปเจ็ดสิบหกหรอไป ไปไป ขออะไรเดียวขออะไรเดียวจดเจ็ดสิบเจ็ดขอเจ็ดสิบหก เดี๋ยวไป ขออะไรนึง ร้อยร้อยเดียวกันละไปไป
เอาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อลูกแม่ลูก ลูกผู้ เนาะ พี่ที่ลูกมันน่ะ แม่ขาวลูกแดงลูกแม่เปิดจักบาท
หมื่นเก้าพันห้า
หมื่นเก้าพันห้า ตัวนี้เด้
ตัวนี้ห้าพัน
อืมหมื่นเก้าพันห้าก็แม่ลูก แม่ท้องว่างขึ้นผสมแล้ว
ว่างๆครับ
อืม โอ้มันอะไรเลยกี่จมใจกันเถอะเนาะ ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสี่
ว่า
เก้าหกห้าหกสี่ห้าสามหกสามหก
เอามัน มันหมานครับ อืม ขายหมดแล้วบ่
นี่แค่สองตัว
ฮะ สีขาวเนี่ย
เอาสองตัว
ผู้หรือเมีย
แม่
ราคา
สามหมื่นห้าสองตัว
สามหมื่นห้าสองตัว คันแยกเดี๋ยวเอาเหลือง
แยกกับตัวละสิบเจ็ดก็ได้
อืม
อืม ตัวละเจ็ดพันห้า
อืม ห้องว่างทั้งสองตัวบ่
แม่นครับ
อืม ใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบบวกวัดสองตัว เป็นแม่สาวให้แม่แยกลูกเอาเหลือง
แม่สาวครับแม่สาว
อืม เอาให้มักข้างสายขาวฝากเบอร์
ศูนย์หกห้าสองสี่เจ็ดแปดศูนย์สองสามครับ
อ่ะมันหมาเดือดเด้อ
ครับผม
สวัสดีพ่อลุง แม่แม่แยกลูกวะดิ
เขาแยกแล้วครับลูกมันไปนี่
อืม
เหลือแต่แม่มัน
เอาเท่าไหร่พ่อลุง
ห้าพัน
หมื่น
ครับ
หมื่นห้าพัน นี่ สูงร้อยสามสิบกว่า หมื่นห้าครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ เอาไผมักแม่แยกลูก ฝากเบอร์พ่อลุง
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกสี่สี่เก้าศูนย์สี่
มามันหมานนะครับ
ครับผมครับผม
เมื่อพระยี่วุฒิจันทร์อยู่ไสสั
นั่นเดี๋ยวยินที่
โอ้ กับปอมน้อย ชาแนล
โอ้ย เลือดหนาวได้ไหมล่ะ
ถึงยัง
สัมผัสจะได้ได้ห้อย ราคางัวกับโบจัก มาขายงัวได้เดียวไหน <laughs> สักตัวเอาหมดนี่
สามเหลือสอง
นี่บ่
ครับ
แม่สาว
แม่สาวหมื่นสามพันห้า
ตัวนี้เด้
ตัวนี้หมื่นหกพันห้า
ผสมไป
พ่อครับ
สูงร้อยสามสิบบวกครับตัวนั้นร้อยสี่ ใครต้องการไปเลี้ยง ฝากเบอร์
ศูนย์แปดสามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สามครับ
มันหมานครับ
มันมัน
มันหมาน <laughs>
ไอ้ก็ได้ตัวนึง
ยังก่อน
ได้ลูกมันไปเจ็ดพัน โอ้ย เจ้าเลย
ไปเดี๋ยวขอยางก่อน เรื่องได้เสียแหละ สวัสดีครับบ้านสมหวังชาแนล รูปหล่อ มาจากยโสธร
ครูมวลชน สเตชั่น ร้อยเอ็ด
<laughs> เอามันหมานเด้อเด้อมันหมาน
ครับผมท่าน เละนะครับ
<coughs> เละแล้วครับ
พี่ตม
มันตกแห้งมันขึ้น
โอ้ครับผมจะโซ่คือกัน
ครับ
จะโซ่ตกแห้งคือกัน
สวัสดีครับพ่อลุงแม่สาวทั้งสองตัววะ
แม่สาวทั้งสองครับ
เปิดตัวเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดหมื่นแปดไอ้นายก
หมื่นแปดตัวนี้เด้
ตัวนี้ หกพันห้า
หมื่นหกพันห้า แม่สาวทั้งสองตัว สูงร้อยสี่สิบไป สามสิบห้าบวกขึ้น แม่สาวครับ ยาวดีทั้งสองโตอยู่ ต่อรองไหนเนาะพ่อลุงเนาะ
ได้เข้าแล้วครับ
ฝากเบอร์พี่น้องนะ
ผมมีเบอร์นะครับ
มาจากไส
ใจแต่ของลูก จำเบอร์เขาว่าได้
มาจากไสพ่อลุง
ว่าปีครับว่าปี
เอาเอามันหมานเด้อพ่อลุงเด้อ
ผม
อืม ยังเนี่ย ไม่ขายแล้วบ่ครับ
ยั่งครับหัวก็ลง
เขาก็ลง จะได้ตัวละเจ้าบาทละนี่
ว่างตัวละ สิบสี่นี่นะครับ
ตัวละหมื่นสี่
จักคนที่แห่จักบาทบัว
ห้อง ห้องว่างแค่สองถึงสองตัวบ่
ครับงัวสาวกับงัว
อันนี้งัวสาวอันนี้แยกลูก เปิดราคาทอกัน
ครับ
เออไผมักสีจัดจัดนี่ครับโบดพร้อม ราคาทอกันครับ หมื่นสี่ ต่อรองได้อีก
ครับ
คันให้เพิ่นให้บ่ขาดทุนกับขายแล้วเนาะผมรู้
ขายครับได้กำไรจักสามร้อยเขา
เออเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าสองหนึ่งสามหกเจ็ดห้า
จากไสพ่อลุง
ของใช่ครับ
อ่ะมันหมันครับมันหมัน
ครับขอบคุณ
เอาเบิ่งบรรยากาศแต่ละมุมไปเรื่อยๆนะครับ ย่างไปเรื่อย พี่น้องมึงบรรยากาศไปในตลาดนะครับ คึกคัก ตลาดร้อยเอ็ด โอ้แม่นี่คือโครงสร้างเนี่ย สูงสูงยาวๆ เปิดเจ้าบาทครับผม
เปิดไว้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด
แมนครับ
ท้องว่าง
แมนครับงัวสาวครับ
หมื่นเจ็ดครับ สูงร้อยสี่ที่บวก สี่ที่หาขึ้นนี่ดอก ตัวนั้นแม่นบ่
แมนครับ
เอาเท่าไหร่นั่น
ตัวนั้นเปิดไว้หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่ตัวนี้เพิกแม่นบ่
แมนครับ
เท่าไหร่นี่
ไอ้ต้า ตรงนี้จะบาทก่อน สิบเจ็ดห้าร้อยครับ หมื่นเจ็ด
ต่อรองได้ทุกตัว
แมนครับผม
ฝากเบอร์โทรได้อะ
ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกห้าเจ็ดสี่สามหกครับ
จากไสล่ะ
จากว่าปีครับ
อ้าวมันหมันได้หล่ะเด้อ
ขอบคุณครับ
โชคมัน ลูกแม่ลูก
ไม่รู้ว่า
ลูกแม่ นี่บ่ลูกมัน
แม่นสองเจ็ดสองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด ลูกกับลูกเมียครับ โอ้โกหางลูกมันนะ ลูกก็ได้เจ็ดเดือน
ลูกมันก็สิได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่แหละ
อืม
เอามันเขาอีกกระเดียวตัวตัวนี้ได้ขายแล้วเออ
กินนมใช้ลูก สองหมื่นเจ็ด ต่อรองไหนอยนะพ่อลุง
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์หกห้า
ว่า
สี่สองเจ็ด สี่ห้าสองหนึ่ง
อ่ะมันหมานะพ่อลุงเด้อ
ก็ดึงมันลงไปเดินพุ่น
ไปลาไป เบิ่งลูกมัน ตุกอยู่ เอาตัวไหนพ่อลูกนี่
แล้วก็แม่
โอ้
ถามเจ้าของ
เอาจักบาทลานนี่
อันไหนครับ
อยากได้จักบาทนี่
เปิดไปสิบสองครับ
หมื่นสอง หมื่นสอง
ก็ฟังจนงงว่าฟังคำสั่งเขา
ท้องว่างมั้งล่ะ
ครับ
อืม แม่แยกลูก ท้องว่างเปิดได้หมื่นสองต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทรใส่
ศูนย์เก้าสองครับ
ว่า
สี่หกศูนย์ สี่เก้าห้าเจ็ดครับ
เอาจากไสลูก
จากว่าปีครับ
เอามันหมันได้หล่ะนะ โอ้ขาวขาวใหญ่ๆแม่ลูกว่า
พี่ได้เจ้าของ
โอ้ เปิดจะบาทรถนี่ล่ะ แม่ลูกลูกผัวลูกแม่
ลูกกัดครับพ่อแยกลูกแล้ว
อืม โอ้ลูกกัด เบอร์โทรนั่นแหละครับครับตัวแดง
แหวงเลยตอนเนี้ย
ยังก่อน
ส้นกันอีก โอ้ยางยากยางยากไอ้ อ้างหลังเลย ห้องว่าง
ว่างม้วนเนื้อไอ้ม้วนเนื้อ
อยากได้เจ้าบาทจะใหญ่นี่
จะได้สามหมื่นเจ็ด
โอ้เวียดถามไป
เวียดให้สามหมื่นสาม
โอ้เอาใกล้กันแล้วล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อืมอืมมันมันครับมันมัน โอ้ โอ้ยางยากพี่น้องเอ้ยขี้ต้ม
ก่อนเราสิแตกเด้
อ้าวห้องแบ้แบ้
ถามอยู่ถึงมาเศร้า
บัดเดียว ไหนจุ่มไหนงัวเจ้า
นี่แหละครับ ห้องอยู่นี่ออกออกเมียน
แม่ลูกวะนี่ เอาเจ้าบัดนี่
มาสองหมื่นแปด
เขาเอิ้นงัวหยังจังเสีย
งัวซาลูรี่ครับ
แปด แม่ลูกแม่ปะ
ลูกปูครับ
แม่ผสมอีกไป
แมนพันผสมครับ
บักเทิกเนี่ย
บักเถิกสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ แม่นั่นเด้
เอาอะตัวนั้นหมื่นสองครับมาสาว
หมื่นสอง ตัวใดอีกวะนี่
นะ
ตัวใดอีก
ที่เท่านี้แหละครับตัวนั้นขายตัวนั้นง่อยกิน
อืม
บ่เอาเราบ่ไอ้ที่ตอนอีแดงบ่เอาอ่ะ
เอา
หมื่นหมื่นสองคนเนาะ เอาก็สิรุดให้อยู่ รอดมารอดมา มันหลอดบ่ได้
ไผมักตัวไหนฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง
เออ ครับ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามหนึ่งสองครับ
มันมันครับ
เอาละครับผมครับ อารัตอาสามารถครับผม
ครับ โอ้เมื่อยเมื่อยจิลาเอ้ยเมื่อยบ่ นอนอยู่หันละนอนขี้ตมพร้อม ยังไปยังไม่ยากครับมันฝนตกมีแต่ขี้ตม เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ อยู่สุ่มเย็นเย็น มั่งมีสีสุข ทุกตัวหน้าสบายดี